สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมะเดี่ยวและผองเพื่อนนะคะ และในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับแผนธุรกิจของร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดขอนแก่นค่ะ นั่นก็คือร้านสนทนานั่นเองค่ะ แผนธุรกิจจะเป็นอย่างไร มีวิธีการดำเนินการอย่างไร และจะออกมาในรูปแบบไหน ไปพบกับแผนธุรกิจของร้านสนทนาได้แล้วค่ะ
สองสาม
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางด้านสถานการณ์ปัจจุบันค่ะที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจร้านอาหารสนทนานะคะก็ได้แก่ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจ อ่าสังคมแล้วก็เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมกฎหมายนะคะอย่างเช่นกฎหมายที่มาเกี่ยวข้องก็คือการจำกัดอายุของคนในการเข้าใช้บริการค่ะต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปลิขสิทธิ์ของการนำอ่า การมาเล่นดนตรีสดภายในร้านที่ เป็นเจ้าของของศิลปินที่นำมาร้องค่ะแล้วก็ ทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คือปัญหาด้านรถติด ในช่วงเย็นแล้วก็มลพิษด้านทางด้านอากาศเป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับ Six Force Model นะคะการแข่งขันภายในอุตสาหกรรมธุรกิจมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสังเกตได้จากร้านอาหารประเภทนี้นะคะก่อตั้งอย่างมากมายในเวลาที่ใกล้เคียงกันมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางค่ะซึ่งผู้ประกอบการจะต้องหันมา แข่งขันโดยการสร้างกลยุทธ์ที่แตกต่างแล้วก็ การให้การบริการแล้วก็ตกแต่งร้านให้มีความโดดเด่นค่ะการคุกคามของผู้ที่เข้ามารายใหม่ก็สามารถเข้ามาได้ง่ายเพราะว่า ไม่มีความแตกต่างกันมากนักทำให้ คู่แข่งขันมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ในการแข่งขันระดับสูงอำนาจต่อรองของผู้ซื้อก็ผู้ซื้อสามารถ มีทางเลือกสูงมากขึ้นเพราะว่าธุรกิจสามารถ สามารถเลือกในการใช้บริการได้ในหลากหลายมากขึ้นค่ะอำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์ก็ ค่อนข้างต่ำค่ะเพราะว่าผู้ขายปัจจัยการผลิต มีมีมากมายสินค้าทดแทนก็ได้แก่ ร้านอาหารตามสั่งร้านนมที่สามารถเลือกไปใช้บริการอื่นได้นอกจากร้านสนทนาค่ะสินค้าคู่ควบของร้านก็ได้แก่ บริษัทบุญรอดเดลิเวอรี่ ดนตรีสด เครื่องดื่มแล้วก็อาหารสดทุกประเภทค่ะค่ะสำหรับทรัพยากรภายในองค์กรของเรานะคะก็จะมีทำเลที่ตั้งค่ะสภาพคล่องทางการเงินของร้านพนักงานภายในร้านแล้วก็การเป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ ความสามารถขององค์กรนะคะได้แก่การวิจัยและการพัฒนาการพัฒนาสินค้าในรูปแบบใหม่ๆค่ะความชำนาญในการบริหารการตลาดและการขายและการตกแต่งร้านที่เป็นสไตล์วินเทจที่คนในแถบนั้นยังไม่มีใคร แต่งร้านแบบนี้ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ SWOT analysis นะคะก็จะวิเคราะห์จุดแข็งของร้านนะคะก็คือความมีชื่อเสียงของร้านที่เปิดมาอย่างยาวนานในขณะที่ร้านบริเวณใกล้เคียงค่ะมีการปิดตัวลงหลากหลายร้านนะคะสองก็คือการบริหารการจัดการขายนะคะก็จัด อย่างมีประสิทธิภาพในการแบ่งองค์กรแบ่งแผนกอย่างชัดเจนสามคือพนักการบริการพนักงานภายในร้านนะคะก็มีการจดจำชื่อของลูกค้าที่มาใช้ใช้งานบริการบ่อยๆค่ะข้อสี่คือการเลือกสรรสินค้าและเครื่องดื่มที่มีคุณภาพเลือกสรรด้วยตัวเจ้าของร้านไปเลือกสรรเองค่ะข้อห้าคือเมนูภายในร้านนะคะมีความแตกต่างอย่างเช่นเมนูพุงปลาค่ะเป็น signature ของร้านก็คือในบริเวณแถบนั้นก็จะไม่มีเมนูนี้เลยค่ะจุดอ่อนของร้านนะคะก็คือสถานที่จอดรถภายในร้านมีจำนวนจำกัดแล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าที่มาใช้การบริการค่ะสองคือการแข่งขันของธุรกิจประเภทเดียวกันมีจำนวนมาก โอกาสของธุรกิจนะคะคือทำเลที่ตั้งของร้านสนทนาอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของผู้คนที่สัญจรไปมาอยู่บริเวณแถบนั้นค่ะสามารถเห็นได้ง่ายเพราะว่าร้านอยู่บริเวณหัวมุม สองคือธุรกิจร้านอาหารนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแก่คนในสังคมค่ะ ทางด้านอุปสรรคนะคะก็ สินค้าประเภทนี้นะคะก็มีสินค้าที่ทดแทนมามากอย่างเช่นร้านอาหารตามสั่งร้านนมที่สามารถไปใช้บริการแทนได้ค่ะแล้วก็ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นปัญหาทางด้านมลพิษมลภาวะทางอากาศค่ะที่ไม่สามารถควบคุมได้
ค่ะร้านสนทนานะคะก็มีการกำหนดทิศทางและวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการพัฒนาธุรกิจและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะทิศทางของร้านสนทนานะคะจะมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าทางร้านสนทนามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ อยู่เสมอนะคะ ทางด้านวัตถุประสงค์ของร้านสนทนานะคะทางด้านการเงินก็คือ ร้านสนทนาเนี่ยมีการที่จะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มภายในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ปี และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน และมีการเพิ่มยอดขายให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายเดิมนะคะ ต่อไปทางด้านการตลาดนะคะ สร้างลูกค้ารายใหม่โดยการใช้ Direct Marketing นะคะ เข้ามาช่วยเพื่อให้ ลูกค้ารับรู้ข่าวสารของทางร้านนะคะ แล้วก็สร้างการรับรู้การชื่นชอบในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม สร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยกลับมาใช้บริการในร้านอีกครั้งนะคะ สังคมทางด้านสังคมนะคะ ทางร้านสนทนาเนี่ยเน้นให้ผู้ มีการเน้นให้ผู้บริโภคนะคะ มีการมาพบปะสังสรรค์ โดยใช้ ร้านอาหารเนี่ยเป็นศูนย์กลางเป็นสื่อกลางในการพบปะกันนะคะ แล้วก็ มีการเพิ่มรายได้ให้กับนักศึกษาที่ต้องการรายได้พิเศษนะคะ ทางการตลาดของร้านสนทนานะคะ ส่วนแบ่งทางการตลาดก็คือแบ่งเป็นด้านภูมิศาสตร์ประชากรศาสตร์และก็พฤติกรรมนะคะ ทางด้านภูมิศาสตร์ก็เป็น แบ่งเป็นกลุ่มบุคคลในเมือง อยู่ในบริเวณแถบมหาลัยขอนแก่นมราชมงคล แล้วก็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ทางด้านประชากรศาสตร์ก็คือ แบ่งเป็นกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มนักศึกษา แล้วก็ กลุ่มครอบครัวนะคะ โดยมีช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ พฤติกรรมก็คือแสวงหาการพักผ่อน การจัดเลี้ยง การพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ ตลาดเป้าหมาย กลุ่มหลักก็คือกลุ่มคนวัยทำงานในเมืองนะคะ กลุ่มเป้าหมายรองก็คือกลุ่มนักศึกษาที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ Positioning ของทางร้านสนทนานะคะ ก็คือทางร้านสนทนาเนี่ยมีการ เอ่อจัดตกแต่งร้านเป็นสไตล์วินเทจนะคะ แล้วมีการบริการแบบ service mind ทำให้ร้านสนทนาเนี่ยมีความแตกต่างจากทางด้านคู่แข่ง จากทางคู่แข่งค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ การกำหนดราคาสินค้านะคะเราก็จะดูจากความต้องการของลูกค้านะคะซึ่งก็จะมีทั้งการกำหนดราคาเพื่อยกระดับสินค้าให้ดูสูงขึ้นแล้วก็การกำหนดราคาเพื่อความเหมาะสมของคุณภาพสินค้านะคะนอกจากนี้เราก็ยังสังเกตได้จากต้นทุนของราคาสินค้านะคะซึ่งเราก็จะบวกกำไรแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆไปด้วยอย่างเช่นอาหารจานเดียวจานละยี่สิบบาทนะคะเราก็จะเริ่มต้นขายที่จานละห้าสิบเก้าบาทเพื่อที่จะได้เป็นกำไรให้กับทางร้านนะคะ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังได้กำหนดราคาโดยอาศัยการแข่งขันของคู่แข่งนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่กำหนดราคาตามการตลาดหรือต้นทุนที่เปลี่ยนไป เราก็จะสังเกตราคาจากร้านคู่แข่งของเรานะคะ โดยเราจะใช้กลยุทธ์ สี่ ซี นะคะ ซึ่งเราก็จะดูจากคุณค่าที่ลูกค้าให้ว่าลูกค้าของเราพอใจที่จะจ่ายได้ในราคากี่บาท แล้วก็ตั้งราคาที่สูงกว่าต่ำกว่าหรือเท่ากับร้านคู่แข่งนะคะ แต่ถ้าทางร้านของเรามีสินค้าที่โดดเด่น อย่างเช่นพุงปลานะคะ เราก็ตั้งราคาให้โดดเด่นกว่าร้านอื่นๆ เพื่อให้เป็นที่สนใจค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังได้ตั้งราคาที่สังเกตได้จากต้นทุนและราคาที่ต้องจ่ายเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายของทางร้านสนทนาของเรานะคะ ก็จะพิจารณาจากที่ตั้งและแนวทางการจัดจำหน่าย โดยทางร้านสนทนาของเราก็จะเลือกใช้ช่องทาง Direct Marketing นะคะ นั่นก็คือการส่งข้อมูลข่าวสารทางการตลาดต่างๆ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายโดยตรง โดยมีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดการตอบสนองโดยตรงค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการสื่อสารและการโน้มน้าวใจนะคะ อย่างแรกคือการโฆษณาค่ะ การโฆษณานะคะทางร้านนะคะจะเน้นกระตุ้นให้เกิดความต้องการค่ะ และต่อมาอีกหัวข้อหนึ่งนั่นก็คือการประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยทางร้านนะคะจะเน้นการแจ้งโปรโมชั่นหรือว่าเอ่อคอนเสิร์ตต่างๆให้ลูกค้าได้ทราบแล้วก็เข้ามาใช้บริการที่ร้านนะคะ แล้วหัวข้อต่อมานั้นก็คือการส่งเสริมการขายค่ะ โดยการเอ่อลดแลกแจกแถมหรือว่าอาจจะมี เป็นการแจกเสื้อของทางร้านอย่างเงี้ยค่ะ อีกต่อมานะคะก็คือการใช้พนักงานขายคือพนักงานขายอะค่ะสามารถแนะนำสินค้าและบริการของทางร้านได้ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเอ่อการตลาดทางตรงค่ะ โดยมีการ แจ้ง เมลไปทางลูกค้าหรือว่าเอ่อมีข้อมูลลูกค้าโดยตรงค่ะ ต่อมาเป็นการสนับสนุนส่วนผสมทางการตลาดหรือว่าที่เรารู้จักกันเป็นเอ่อ Marketing Mix นะคะค่ะด้านสำหรับด้านการบริการนะคะคือจะมีการให้ข้อมูลลูกค้าค่ะแล้วก็จะมีการส่งอาหาร หรืออีกอย่างก็คือมีการ Delivery สินค้าให้กับลูกค้าโดยตรงค่ะต่อมาเป็นการตรวจสอบการรับรู้นะคะก็โดยจากการฟังคำติชมของทางร้านหรือว่า เอ่อการให้ผู้บริโภคค่ะมีส่วนร่วมในการ ให้คำติชมหรือว่าคำแนะนำทางร้านค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ทางร้าน ทางร้านนะคะจะมีเครือข่ายธุรกิจก็คือร้านหอมกุด นะคะแล้วก็มีเครือข่ายโดยตรงกับบริษัทบุญรอดนั่นคือมีการดีลสินค้าระหว่างกันและกันค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแผนธุรกิจร้านสนทนาของพวกเรา อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านสนทนาค่ะ ที่ให้ข้อมูลกับพวกเรา และขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม พวกเราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ